สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้แท็กซี่เทวดานะครับ ก็ ออกปฏิบัติหน้าที่เหมือนดังเคยนะครับ ช่วงนี้อยู่ในการพักเบรกช่วงพักเบรก ช่วงเช้าก็ รับผู้โดยสารนะครับ ไปทาง สำโรงนะครับ ตอนช่วงกลับมาก็รถติดยาวมากเลย ก็ปัญหามันมีอยู่แค่อันเดียวแหละนะ ก็คือรถเยอะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยรถเยอะไม่ว่ากัน ไอสิ่งที่เห็นก็คือเขาหลบกล่องกันนะ มันมีกล่องอยู่ใบหนึ่งอยู่ ตรงถนน บนถนน ทุกคนก็หลบหลบหลบไม่มีใครหยิบอะ กลัวไประเบิดมั้งหรือว่าไง เสียเวลา จังหวะ ผมก็ติดมากับเขาแหละ ก็เลย เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยจังหวะจ้าเอ๋ไปดีอ๋อเจ้าปัญหาคือกล่องใบนั้น ก็เลยอดใจไม่ไหวนะเพราะนิสัยมันก็ชอบทำอะไรที่ ทำแล้วสบายใจก็อยากทำก็เลยลงไปเก็บกล่องใบนั้นแหละ แต่สิ่งที่อยู่ในกล่องมันก็ มีมูลค่านะ แล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะแล้วก็เพื่อนของเพื่อนและเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง นะครับ ว่าพวกคุณทำอะไรหล่นบนถนนไหมถ้าเป็นของคุณก็มารับได้ที่แท็กซี่เทวดานะครับเบอร์โทรนะครับ 0939296038 นะครับโทรติดต่อเลยนะครับ ผมเก็บของไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็โทรไปแจ้งที่สถานี TRS 99.5 นะครับ ว่า มีเก็บของได้นะครับ สังคมไทยนะครับถ้า เราจะทำอะไรดีๆก็ตามไม่ต้องเดี๋ยวเลยนะครับ อยากจะทำก็ทำนะครับไม่ต้องไปกลัวตายนะครับเราไม่ตายโดนระเบิดตายหรอกนะครับส่วนมากเราจะตายเพราะอะไร ไม่รีบทำนะครับ คือเสียดายเวลานะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ประกาศหาเจ้าของกล่องนะครับ เป็นของที่ตกไว้บนถนนนะครับมีมูลค่านะ ติดต่อมาได้นะ แล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่ตี๋เป็นคนถ่ายภาพนะครับ ดาเพชรเป็นคนเรียบเรียงสวัสดีครับ